สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ10 โมงแล้วนะเนี่ยตอนถ่ายคลิปนะฮะแต่ว่าเพิ่งจะได้เวลาทานข้าวเช้านะครับ ตุ้มโฮมอยู่ที่ร้านเตี๋ยวสมพรปากนะฮะอิ่มแล้วเหรอ
มา นั่งก่อน
อยากมาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำเด้อนะฮะ
เสือต้องมากินเองนะ อย่าปล่อยให้เป็นเสือหิวนะ มันน่ากลัวเสือหิวอ่ะ
ก็ฝากชมคลิปให้กับ
ข้าวสวยมีเสือ
เสือพาไปด้วยนะครับแล้วก็กระโดดไปชมช่องมนโอมชาแนลด้วยนะ
ข้าวเสือข้าวสวย ข้าวสวยมี
ได้เวลาแล้วก็สวยมีใช่ไหม
เหลือจากอันนี้หมด ในหวดนะ
ไม่บัว
ต้มหอยก็อร่อยอร่อยนะ
เดี๋ยวออกมาเหมือนกัน
โทรบอกให้ออกมาแล้ว
อันว่าบริสุทธิ์น้ำจะคือกินนั่นหอยต้มนั่น
เอามาสดน้ำเอาน้ำ แต่กินหอยต้มแล้วก็สดน้ำแกทำไม
นะปุ๊บไม่ใช่เลี้ยว
หอยต้มมันไม่มีน้ำ
ไม่ได้เอาน้ำก่อน
เอานี่เด้นี่สดได้ก็เดี๋ยวนี่นี่นี่
เพราะว่าก็กินไม่ได้ก็กินไม่ได้มีน้ำ
อืม
อันแก้วก็ห้ามจ้ำมันไม่ได้สด
พอแล้ว
กินแล้วแซ่บเลย
พริกแค่นี้ พริกยัง
ที่สำคัญหอมมะนาว
พริกจิ้มมาเหรอ
หอมมะนาว
พริกใส่มะนาว มันหน้าช่วงหน้าร้อนด้วย มันรส มันเปรี้ยว
แกงหน่อไม้จาก กกตูม
มาจาก ยูทูบเจ้ยจำปา
เริ่มลงปลาลง
ตอนนี้
ลูกเสือทำ
สงสัยจะเป็นเจ้ยกกตูมอีกแล้ว
เอาไปวางเลยเหรอ
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อน
จังแล้ว
โอเค
นี่ทำไมมันหดนี่ นี่ มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย ฝาเปิดกับฝาไม่เปิดเนี่ย
เขาบอกว่าถ้ากินหอยไม่สุกมันจะปากเบี้ยวนะ
อ้าว
โอ้เอาคืนไม่ได้แล้วทีนี้ กี่ตัวแล้ววะนี่
เจอเนาะ ไปเลย
กินหอยมันสุกจะปากเบี้ยวแกว่า โอ้โหก็ซัดไป20 กว่าตัวแล้ว
ก็กิน
เจ้ากินแค่5 ตัวเองยังไม่เบี้ยวมากกว่าค่อยแต่ค่อยมากกว่าเจ้าอยู่นี่ บอกแล้วให้ต้มนานๆหน่อย
มันสุก
ฮะ มาสุกแล้วเหรอก็ดาด้าขู่ว่ามันไม่สุก
พูดถึงว่าหอยอะไรนะหอยที่เขามาก้อยกินดิบนะถ้าหอยไม่สุกมันจะปากเบี้ยว
อ๋อ
ไปนู่นไปก้อยหอยอะไรเนี่ย พูดถึงหอยต้มไปก้อยหอยแล้ว
ข้าวหุงเมื่อวานเย็นนี่ ค่อยไปเอาไปนึ่ง
ภาพที่เนี่ยแกงหน่อไม้
ของพี่ป้าเสือน่ารัก
หอยเสือกินได้ป่ะหอย ต้มมันได้ไหม
พริกโดดนั่นแหละมันทำให้ซาบซ่าสู้ซ่าเวลาเรากินกับ
ไม่ต้องกินแล้ว
วันนี้เราเปิดร้านเตี๋ยวนะฮะคุณผู้ชมนะ
ได้ยัง ได้ที่ยัง
ได้ที่หรือยัง
พี่เหมยเป็นรอน่ะ
ตอนเช้าลุงไม่ไปตั้งตุ๋นแยกเหรอ
หมายถึงว่าตุ๋นแยกหม้อ
ไม่ครับ
ไม่ถ้าตุ๋นแยกมันจะไม่ค่อยเละ
ใส่ตีนสดเลย เพิ่งไปเอามาใหม่ ถ้าต้มเคี่ยวนานๆมันรอมันเปื่อย
ไม่ถ้าเรา แต่ตุ๋นไว้อะ ตุ๋นแยกหม้อใช่ป่ะเวลานั้นเราตักใส่อย่างนั้นมันจะไม่ค่อยเละ
ไม่ได้ตุ๋นแยกครับ เหรอ
จ้ะ
อ๋อ
เราต้องตุ๋นแยกต่างหากอย่างนั้นจะดี
เหมือนร้านบุฟเฟ่ต์ไงลุง ที่ร้านบุฟเฟ่ต์
ใช่ ใช่
เอกตีนตุ๋นน่ะเนาะเขาจะมีแบบใส่เป็นุ
ต นเสร็จแล้วก็เวลานะครับตักใส่น้ำซุป
ใช่
ใช่
อ๋อ
อย่างนั้นน่ะจะสะดวกกว่าลุงเพราะอย่างนี้ต้มในหม้อตีนจะเละ
ใช่ใช่ อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
เพราะเมื่อก่อนไปขาย
อืม
ถ้าเราต้มไปนั้นมันจะเละ ถ้าเราตุ๋นแยกหม้อไปใช่ป่ะเวลาเราตักใส่อะ
โอเคไหมแม่ป้าไทยบ้าน ตุ๋นแยกหม้อนะ
เออ
เพราะหม้อเรามีเยอะอยู่นะ
ตุ๋นแยกหม้อจะดี
โอ้มีแต่หม้ออยู่นี่นะ
หม้อเยอะ
หม้อเยอะ
ที่เอาหม้อก๋วยเตี๋ยวไปแลกมาก็ได้ตั้ง3 ใบนะยังไม่ได้ใช้เลย อ้าว
ดูสิครับดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวดิ
มันงัดหอยเราหายไปไหนอ่ะ ไม่เราออกมาใช้แล้ว
แต่สบู่ไม่ได้ออกมาให้กิน
มีบ้าง
แต่ตู้เย็นนะ แล้วมะม่วงอะไรนะ
ใช้มือหันอมมันนาทีเลย
ไปเลย
ขอบคุณที่รับชมมนโอม Channel นะครับผม อันนี้ฟักทองน้อยใช่ไหม คิดถึงฟักทองไม่ได้เลยเนี่ย
ขอบคุณ
กินเยอะๆหอยนะหมิว จะได้โตไวๆ ไม่อยากโตเหรอ
โตแล้วใช่ไหม
โตไวๆจะได้มาทำงานช่วย
หันพับเลย
จะทำงานช่วยแม่
ช่วยลุงนี่แหละเดี๋ยวได้ตังค์มาคืนได้มาเท่าไหร่ 3,500เห็นไหมอ่ะ
เก็บไว้ซื้อค่าศึกษา จ่ายค่ารถลุงเลยนะ
อันนี้
อันนั้นยายนี่ยายเหรอ ตอนนี้ยายนี่นั่งสะดุ้งอยู่นะครับ
ปีนี้หมิวขึ้นชั้นไหนม.2 เหรอ
ม.3
ม.2 หรือ3น้ำมันขึ้น2ไหม โอ้น่าจะจบแล้วจบป.4 ไปฟางม.4 ฟางเรียนต่อที่นี่บอก
ไกลเนาะแต่ละคน
ไม่ย้ายไปนู่นหรอก
ที่นี่ถึงม.3ไม่ใช่เหรอ ถึงม.6 เลย
จ้า
อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะขอบคุณนะครับฝากชมคลิปอื่นย้อนหลังแล้วก็ติดด่านให้ด้วยนะครับ